เรียนจบแล้วบอกกับตัวเองเลยค่ะว่าทำงานหนักแค่ไหนก็ได้ให้คุณแม่สบาย พอเห็นเครื่อง AJ Music Box ลูกกตัญญูเครื่องนี้ คุณแม่ชอบฟังเพลงมากเลยค่ะ คุณแม่ไม่เหงาค่ะ ขอบคุณนะคะที่มีเครื่อง AJ Music Box ลูกกตัญญูค่ะ
แผ่นไวนิลถือว่าเป็นของสะสมที่มีคุณค่า ถ้านำมาเปิดเป็นเพลงให้ความรู้สึกที่ดี แต่เป็นของที่รักษาดูแลได้ยาก ของสะสมคือของสะสม ถ้าจะฟังเพลงต้องนี่ AJ Music Box ลูกกตัญญูครับ
AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญูบรรจุเพลงลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องถึง 3,000 เพลง ไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่ง หมอลำ สตริง สากล เพื่อชีวิตหรือเพลงคำเมือง และยังมีบทสวดมนต์ให้อีกด้วย เล่นง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ AJ Music Box รุ่นลูกกตัญญูราคา 1,490 บาท มีเพลงทั้งหมดถึง 3,000 เพลง ที่มาพร้อมกับบทสวดมนต์แค่นั้นยังไม่พอ เรายังแถมหูฟังมูลค่า 350 บาทให้อีกด้วย รีบโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ 02-157-8922 ย้ำ 02-157-8922 สามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยครับ อย่าลืมเลือกสิ่งที่ใช่ช็อปสิ่งที่ชัวร์เลือก U Shopping TV